วันไฟไฟอ่ะ
ซื้อเลขขายเลขซื้อเลขขายเลขผิดกฎหมายเนอะ <laughs> ผมได้ละ <laughs> ถ่ายมาเป็นพยานหลักฐานแล้วเนี่ยนี่ไหนแม่เลขอยู่ไหนแม่เลขอยู่ไหนผิดกฎหมายแล้วนี่
โอ้ยตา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 ยโดนจับกันตายเลยเนี่ย เจ้าของเมืองไทยเจ้าของลุงเจ้าของร้านร้อนร้อน
นี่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  นี่นี่ อยู่
แม่เลขอยู่เมืองไทยเขาซื้อเลขไทย
อยู่อเมริกาสบายขายเล่นกันม่วน ขายกันม่วนม่วนเล่นกันม่วนม่วนที่น้อยเล็กน้อยบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเราก็ไปจับข้าว
เป็นหยังบ่ไปคืออยู่บ้านเขาไม่ได้จะไล่จับกันรีดไถกัน
ค่ะเด้อค่ะเด้อเจอกันใหม่
พบกันนะ
ใช่ล่ำตำไหมพักนี้ ฮะ ล่ำตำไหม ไม่ได้ไป ทุกอย่าง
ผักบุ้งโอ้ผักบุ้ง
เกียร์โซ่ก็เต็มหมดเลยมันเลื้อยกับคน
ผักบุ้งปลูกอยู่ในอเมริกาเลย โอ้เฮ็ดนี่งามขนาดน้อย
โอ้ถ่ายรูปอีกแล้วโอ้ถ่ายรูปเพจ ถ่ายรูปเพจ
นี่ผักกาดนี่กระปลูกอยู่อเมริกาเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยว
นี่ไม่แต่อาหารจากเมืองไทยมันไทยลูก
ไม่ชอบเลยพวกมันคาว
นี่ ผักชะอมนี่
ข้าวแบบ
มัดละ6 เหรียญนี่มัดละ100 กว่าบาทในคิดเป็นเงินไทย
มันขาวก็
อันนี้เห็ดหูหนูนี่เห็ดหูหนู
เหมือนยาน่ะยามันยังเหม็นคาวเลยเนาะ
นี่
มันคาวจริงนะ ตั้งใจกินนะไม่ต้องหายใจ
มะเขือ
ที่บ้านเขาปลูกนะดอก
ถั่วฝักยาว
ขาว ที่บ้านเราเยอะเลยเรื่อยไปเต็มไปหมดเลย
มะเขือไทยเอ็กแพน
ตำแจ่วหน่อไม้ส้มกินกับอร่อยมาก
นี่หน่อไม้ปิ๊บนี่หน่อไม้ปิ๊บจากเมืองไทยนี่ก่อน อันนี้ปลูกอยู่อเมริกาเนี่ย อันนี้มะขามเนี่ยจากเมืองไทย ขามบอล
มาจากต้นเนี่ย
ไงมักลำไย
โน่นโน่นในรัง
ไหนไหน โอ้งามเนาะ
เก็บมาจากต้นใหม่
โอ้ตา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 ลำไยอลาสก้า
ๆยังเปียกอยู่
เอามาจากฟลอริดาเหรอหรือไทยฟลอริดาปลูกอยู่อเมริกาเนี่ยนะ
ลำใจลำใจ อืม
อันนี้ผักอย่างนี้นี่ปลูกอยู่อลาสก้าเหรอมาเนี่ย
ไม่รู้สิโอ้ยมาแต่ฟลอริดา
โอ้ ปลูกอยู่รัฐลุ่มเนาะ นี่น้อยเจ้าของร้านน้อยอยู่จังหวัดอย่างน้อย
อยู่นครพนม
นครพนมแฟนมาเป็นคนลาว แฟนมาแต่เวียงจันทน์ ไปเฮียนอยู่โซเวียตตัวไอ้นี่เนาะ
นครพนม
ไปเฮียนอยู่โซเวียตแต่มาอยู่อเมริกาไอ้นี่ไปเฮียนอยู่โซเวียตมาอยู่ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนกลายเป็นรัสเซียไปแล้ว แต่ก่อนเป็นสหภาพโซเวียตสหภาพโซเวียต นี่มักบวบอันนี้ มีหมดอาหารบ้านเขานี่มัก นี่มักเงาะนี่มักเงาะมันมาจากมาจากอะไรมาแต่เมืองไทย มักกล้วยนี่ก็อยู่อเมริกา โอ้นี่มาละซาซาลีโอเค
แล้วใครขายล่ะ
อันนี้ปลาล่าของไม้พี่ลมพรบอกอย่างนี้พวกนี้เลยของมาส่งในเมืองไทยนี่เขาส่งมาเกโซ่นี่ อันนี้ของไทยนี่ของสุนารีนี่
ไม่ใหญ่ ก็ได้แค่2 บาทมั้ง
ขวดหนึ่งกี่เหรียญนะน้อยขวดหนึ่งกี่เหรียญนี่ราคานี่ ไม่ของไม้พี่ลมพรของสุนารีนี่ขวดหนึ่ง
พวกของสุนารีท่านไหนซิม
อือฮึ
ของไม้พิลมพร
บอยาแล้ว ขวดกี่บาทก็กี่เหรียญ
แค่ 2 บาท
10 บาท 300กว่า300กว่าบาท
แค่ 2 บาทใช่ไหม
300กว่าบาทขวดหนึ่งนี่นะก็แล้วกัน
อ๋อมันออกบนเหรอ
พอแพง
ไม่ล่าง เลขล่างเลข
ถ่ายคลิปยังไง
ก็ซื้อล่างไง เขาจะมาบน บ ที่แถมให้2 5 บาทอะ
เป็นเฮ็ดนั่นเฮ็ดมันเฮ็ดอะไร
38
แต่ไปเฮ็ดมัน ส้มนี่เขาทำเฮ็ดอยู่อเมริกานี่ อันนี้เป็นเลือด
ไปซื้ออย่างอื่นเยอะ
อันนี้มะกอกเทศมะกอกเทศ
ซื้อเลขแถมโอ้โชคดีเลขแถม ฮะ เขาบอกโอ้มันออก980โอ้นี่เขาให้สูงผิดไม่ได้ซื้อ เชื่อไหมไอ้
เลขอันเนี้ย
ไอ้เลขตัวนี้
ซื้ออีก
งามเนาะ
ซื้อ
คือที่ใจมาประเด็น ประเด็นของ
ไปเก็บเห็ดนะไปเก็บเห็ดกันครับ
เก็บเห็ดก่อนเนาะ งามหลายๆนี่นะ
ซื้อในเบอร์เดย์เรา
มันเดือน12
เออเด็กขอ
12มึงเจ้าตัวนี้นะเดือน12เนี่ยจัง ลดราคาครึ่งหนึ่ง
ได้นี่คือเห็น